สวัสดีครับ พบกับเราร้านเพื่อนช่างครับผม วันนี้ทางร้านเพื่อนช่างมีสินค้ามานำเสนอครับ เป็นเลื่อยตัดองศายี่ห้อของอาซากิครับผม ตัวนี้ สามารถตัดได้ถึง 45 องศาเลยนะครับ สามารถตัดซ้ายขวาได้ครับผม ครับสำหรับรายละเอียดตัวนี้ก็อยู่ที่ 4,800 รอบต่อนาทีครับผมรอบของมันนะครับ แล้วก็กำลังไฟมันอยู่ที่ 2,200 วัตต์ครับผม ขนาดใบนะครับ มันอยู่ที่ 10 นิ้วหรือว่า 255 มิลลิเมตร ส่วนขั้นตอนใช้นะครับผมเราต้อง ดันสลักตัวนี้ก่อนออกนะครับ นี่ครับ นี่ครับผมมันใช้ได้ แล้วขั้นตอนต่อไปก็เราต้องกดตัวนี้ก่อนนะครับ กดตัวนี้ก่อนถึงจะสามารถกดปุ่มนี้ได้นะครับ ครับ สำหรับของแถมตัวนี้ก็มี ไม่เยอะนะครับผมมีถุงเก็บฝุ่นให้นะครับ ถุงเก็บฝุ่นกับใบตัดไม้ครับผมจำนวน100ฟันครับผม ราคาตัวนี้มันจะอยู่ที่ 4,300 บาทนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสินค้าตัวนี้นะครับ สามารถทักมาที่แฟนเพจของเพื่อนช่างจังหวัดเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะแปะเบอร์โทรกับลิงก์แฟนเพจให้ไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ